ช่วงโลกนี้พระเจ้าทรงสร้าง พาเด็กๆไปทำความรู้จักสารพัดสัตว์ ทั้งสัตว์บก สัตว์น้ำ สัตว์ป่า สัตว์ปีกที่บินได้ สัตว์แปลกๆ และสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปแล้ว นอกจากนั้นยังพาไปรู้จักต้นไม้ชนิดต่างๆ ทั้งที่กินได้และกินไม่ได้ ต้นไม้ที่ใหญ่มาก ต้นไม้ที่เล็กมาก เท่านั้นยังไม่พอ ยังพาไปทำความเข้าใจในปรากฏการณ์ธรรมชาติต่างๆอีกด้วย พร้อมแล้วไปท่องโลกกันค่ะ รู้จักพระเจ้า รู้จักโลก รู้จักตัวเองและใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า
สวัสดีค่ะ ช่วงโลกนี้พระเจ้าทรงสร้าง วันนี้พี่พินจะพาเด็กๆไปส่องอาชีพในฝันของเด็กๆหลายคน นั่นก็คือ นักบินอวกาศ คำว่านักบินอวกาศเนี่ย เขารวมทั้งคนที่ขับยานอวกาศ และคนที่เดินทางไปในยานอวกาศทุกคนนะคะ ทั้งลูกเรือ ช่าง ต้นหน และถ้ามีแม่บ้านเดินทางไปด้วย ก็ถือว่าเป็นนักบินอวกาศค่ะ เพราะคำว่านักบินอวกาศ หมายถึงคนที่เดินทางไปกับยานอวกาศ ไม่ว่าจะไปในฐานะอะไรก็ตาม และไม่ว่าจะไปด้วยยานอวกาศแบบไหนนะคะ ทั้งการเดินทางออกไปยังตำแหน่งอื่น หรือดาวดวงอื่นที่อยู่นอกวงโคจรของโลก และแบบโคจรรอบโลกค่ะ แต่ต้องอยู่ในระยะที่สูงจากพื้น แปดสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรขึ้นไปนะคะ ถ้าอยู่ในบอลลูน ไม่นับว่าเป็นนักบินอวกาศ เพราะบอลลูนจะลอยอยู่ที่ความสูง สามสิบถึงสี่สิบ กิโลเมตร ส่วนคนที่บินไปกับเครื่องบิน ก็ไม่นับว่าเป็นนักบินอวกาศเหมือนกันค่ะ เพราะเครื่องบินโดยสารส่วนใหญ่จะบินในระดับความสูง หนึ่งหมื่นแปดพัน ถึง ห้าหมื่นหนึ่งพัน ฟุต แล้ว ห้าหมื่นหนึ่งพัน ฟุตนี่มันกี่กิโลเมตรนะ พี่คำนวณมาให้แล้วค่ะ ห้าหมื่นหนึ่งพัน ฟุต จะเท่ากับ สิบห้าจุดห้าสี่สี่แปด กิโลเมตรเท่านั้นเอง บางครั้งคนไทยก็เรียกนักบินอวกาศว่ามนุษย์อวกาศค่ะ แล้วพวกเขากินอยู่กันยังไง ในสภาพที่แรงโน้มถ่วงแตกต่างจากโลกเรา ความจริงพวกเขาไม่ได้ใส่ชุดอวกาศตลอดเวลานะคะ เพราะในยานอวกาศจะมีการสร้างให้มีลักษณะแรงดึงดูด ความชื้นเท่าเท่ากับบนโลกค่ะ แต่ถ้าต้องออกจากห้องควบคุมแรงดัน ก็จะต้องใส่ชุดอวกาศที่ออกแบบมาเพื่อป้องกันมนุษย์เราจากสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมค่ะ ไม่ว่าจะแรงดันที่ต่างกัน อุณหภูมิที่ร้อนจัดหรือเย็นจัด รังสีแม่เหล็ก หรือในสภาพที่เป็นสุญญากาศ คือไม่มีอากาศให้หายใจค่ะ หรือมีอากาศ แต่ไม่ได้มีออกซิเจนที่เหมาะต่อการหายใจของเรา ชุดอวกาศเลยต้องมีถังออกซิเจนติดอยู่ ส่วนเรื่องกินอยู่ เขาก็อาบน้ำหรือล้างมือ โดยการเช็ดตัวด้วยผ้าเปียกหรือแอลกอฮอล์ สระผมด้วยแชมพูที่ไม่ต้องล้างออกด้วยน้ำ นอนในถุงนอนที่ถูกยึดไว้กับผนัง ส่วนการกินก็จะใช้หลอดดูดอาหารที่เป็นของเหลวค่ะ หรืออาหารบางอย่างก็แค่เติมน้ำร้อนหรือน้ำเย็นเพื่อให้อาหารขึ้นสู่สภาพเดิม นอกจากนั้นมนุษย์อวกาศหรือนักบินอวกาศจะต้องออกกำลังกาย สองชั่วโมงทุกวันด้วยนะคะ เพื่อที่จะทำให้กล้ามเนื้อและกระดูกแข็งแรงค่ะ เพราะการใช้ชีวิตอยู่ในสภาพที่แรงโน้มถ่วงน้อยๆ จะทำให้ออกแรงในแต่ละวันน้อยลง กล้ามเนื้อก็จะลีบเล็กลง กระดูกก็จะบางไม่แข็งแรง ก็เหมือนกับพวกเราค่ะ เราก็ต้องออกกำลังกายเป็นประจำ แต่อาจจะแค่ สามสิบถึงสี่สิบ นาที สัปดาห์ละสี่ครั้ง หรือมากกว่านั้นได้ก็ดีค่ะ เด็กๆที่อยากจะเป็นนักบินอวกาศ ก็ต้องตั้งใจเรียนด้วยนะคะ ทั้งวิชาวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ เตรียมตั้งแต่วิชาพื้นฐานนี่แหละค่ะ ถ้าฐานดีก็จะไปต่อได้นะคะ
พระเจ้าประทานสัญญาว่าคนที่เชื่อและวางใจในพระองค์ เขาเป็นเหมือนต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมน้ำ ซึ่งหยั่งรากของมันออกไปข้างลำน้ำ เมื่อแดดส่องมาถึงก็ไม่กลัว เพราะใบของมันคงเขียวอยู่เสมอ และไม่กระวนกระวายในปีที่แห้งแล้ง เพราะมันไม่หยุดที่จะเกิดผล